อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ล่าสุดทางกสทช.มีมติให้สำนักงานกสทช.ทำหนังสือรายงานเรื่องนี้ต่อครม.ค่ะ พร้อมทั้งแจ้งการกีฬาแห่งประเทศไทยและกรมประชาสัมพันธ์ให้ดำเนินการตามประกาศ Must Carry นะคะ ในการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ออกอากาศผ่านทีวีทั่วไปหลังจากที่มีผู้ร้องเรียนค่ะ
ได้เวลาไปติดตามสเก็ตข่าวแล้วนะคะ วันนี้คุณสสวรรค์จะพาไปพบกับความน่ารักของนกเงือกค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าว แรกๆก็เรียบร้อยดี สักพักเป็นคู่กรณีไปแล้วค่ะ เมื่อนกเงือกลงจากต้นไม้มาขอเล่นด้วย แรกๆก็ดูน่ารักดีนะคะ สักพักเริ่มสนุกค่ะ คราวนี้หยุดไม่อยู่แล้ว นานๆทีจะมีนุชมาเล่นด้วย ขอเล่นเต็มที่เลยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าที่วิ่งไล่น้องผู้หญิงเพราะห่วงน้องผู้ชายหรือเปล่า สเก็ตข่าวต่อมาเป็นการรายงานข่าวปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยน้องก้องผู้สื่อข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรารายงานนะคะว่าจังหวะนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาขอเข้ากล้องเรียกรอยยิ้มได้
Okay. Okay. Yeah.
อยากออกทีวีก็ไม่บอกนะลูก และสเก็ตข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนที่มีกิจกรรมคลายเครียดด้วยนะคะ ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวพี่ๆทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า อยากจะหากิจกรรมเพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียดให้กับชาวบ้านที่อพยพมา ก็เลยเล่นดนตรีให้ฟังแบบเต็มวงชุดใหญ่กันไปเลยแบบนี้ค่ะ แถมด้วยคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีแม้ว่าจะปวดแข้งปวดขา แต่เสียงดนตรีมา คุณยายรู้สึกกระฉับกระเฉง หายปวดในทันทีลุกขึ้นมาสนุกได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารและผู้อพยพทุกคนด้วยนะคะ และพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าว สวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเรื่องลวง และละครพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลถือเป็นเลิศที่สุดในโลก
และปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทหารตำรวจแนวหน้า ที่กำลังปกป้องรักษาธิปไตยของไทย พวกเราแนวหลังขอส่งเพลงนี้ไปกำลังใจให้กับวีรบุรุษทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับอยู่กับชับวรากรนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กองละครเรื่องใหม่นะครับ เรื่องเจ็ดประจันบานและวันนี้ใครจะเข้าบ้าง และบรรยากาศกองจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
แฟนๆ อดใจรอกันก่อนนะคะ กับซีรีส์สุดปัง เจ็ด ประจันบาน ปีหน้าได้ชมกันแน่นอนค่ะ กับ เจ็ด นักแสดงนำทีมกู้ชาติพันธุ์ใหม่ นำทีมโดยเป้อารักษ์ บิวณัฐพล แชปวรากร โอ๊ตชาคริต โหนธนากร แทนบุรันรัตน์และกายกันตเมศซึ่งตอนนี้ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้จะพาไปชมเบื้องหลังคิวแรกของการถ่ายทำเรื่องนี้ค่ะ บรรยากาศสนุกสนานแม้จะมีเพียงแค่ สาม หนุ่มแชปโอ๊ตและโหน ซึ่งถือเป็นการมาประเดิมให้คุ้นชินกับการทำงานแบบใหม่ โดยมีผู้กำกับโอลิเวอร์บีเวอร์ควบคุมการถ่ายทำทุกฉาก ซึ่งแชปและโอ๊ตเคยร่วมงานกับค่ายนี้มาแล้ว ยกเว้นหนุ่มโหนที่มาเป็นครั้งแรก เจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นมาก พร้อมฝากให้แฟนๆ รอชมบทบาทใหม่ๆของทุกคน ที่ไม่เคยเห็นเล่นแบบนี้มาก่อนแน่นอนค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเป็นซีรีส์ที่ไม่ธรรมดา
แปลก
เออ มันเห็นมันเห็นอะไรใหม่ ๆ แล้วโอ้โหพวกเราทั้งหกเจ็ดคนแล้วก็อีกสิบกว่าชีวิตอ่ะ มันเห็นความแปลกแน่ที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ผมว่าจะเป็น character ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
เราเคยเล่นบูมาแล้วแหละแต่ว่าก็พี่เวอร์ก็จะมาสอนเนาะวิธีการจับให้มันเท่อะไรอย่างนี้พี่เวอร์เขาตัวจริงอยู่แล้วชอบมากแล้วก็อ่านบทแล้วชอบจริงๆเพราะว่า
เพลินนะ
มันเป็นบทที่เราไม่มีทางได้เล่นในในละครปกติที่เราจะได้เล่นปกติอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ใช่ ครั้งแรกไม่เคยร่วมงานกับใครเลยพอเราได้มาเล่นเรารู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะว่าพี่เวอร์บอกว่าหนึ่งให้เราเล่นตามอิสระตามสบายอยากเล่นอะไรอยากเติมอะไรใส่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนไม่ได้ถูกตีกรอบเนาะ
อืมอืม
เออแบบเล่นได้ฟรีสไตล์อะไรเงี้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไร
ผม ผมกำลังถามเขาเลยเนี่ยผมมีคำถามพี่เคยเล่นสองคนเลยนะสอง
อ่าครับ
เคยเล่นด้วยกัน
คนเลย
เคยเล่นด้วยกันแต่นานแล้ว
แต่อยากรู้ว่าอันนี้คำถามนะว่าว่าเรื่องนี้กับเรื่องที่ผ่านมาต่างปะ
โหต่างอยู่แล้วบทบทต่างมากคือไม่มีทางได้เล่นอย่างนี้แน่นอน
อืม
มีการแบบมันสนุกอะ
อันนี้มันอันนี้มันเรียลขึ้นนะมันเป็นดูเป็นแบบปัจจุบันขึ้นการพูดการจาก็อาจจะ ดูเป็นแบบวัยรุ่นขึ้น
นี่ขนาดเรายังมาไม่ครบเจ็ดคนเนาะ
อืม
เรามากันวันนี้แค่สามคน
อืม
ยังขนาดนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ถึงครึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเจ็ดคนนี่รับรองว่าสนุกแล้วก็ฮามันแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับเจ็ดประจันบานครับ
ใช่
พูดถึงหนุ่มแชปวรากรอีกหนึ่งผลงานการแสดงที่ไม่ต้องรอนานอีกไม่กี่สัปดาห์ได้ชมกันแน่นอนกับผลงานภาพยนตร์ครั้งแรกเรื่องปอบดิบดิบที่ปล่อย Official Trailer มาให้ชมเป็นน้ำจิ้มกันไปแล้วงานนี้หนุ่มเพื่อนซี้อย่างหลุยเฮสเลยมาขอแซวเพื่อนแชปสักหน่อยว่าขึ้นแทนเป็นพระเอกภาพยนตร์ครั้งแรกและมาร่วมยินดีกับผลงานชิ้นใหม่ของเพื่อนด้วยนอกจากนี้ยังมาเจอกับรุ้งลาวัลย์ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกันงานนี้มีเมาส์มีแซวกันใหญ่จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ยินดียินดี
จะเป็นยังไงดี
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องแรกเลยเหรอเรื่องนี้เรื่องแรกเหรออ๋อเหรอโอ้คือผมได้ดูมาบ้างนะ เป็นเรื่องที่แบบสนุกตลกตลกทั้งเรื่องเลยแล้วก็แน่นอนว่าเป็นตำนานเนอะก็การที่แบบแชปกับพี่ลุงได้มาเล่นเรื่องที่เป็นตำนานเนี่ยก็ถือว่าแบบว้าวมากๆความจริงตั้งแต่ตอนที่แชปบอกตอนนั้นแล้วแหละมีมีมาสิบกว่าภาคแล้วผมโอ้แชปเป็นพระเอกภาคที่ภาคถัดไปนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ภาคที่ยี่สิบฝานี่นางเอก
ขาสั้นขนาดนี้ใครจะไปดูได้
เล่นเป็นปอบ
นี่เราเล่นเป็นปอบนะต้องวิ่งหนีผีนะแล้วเราเหนื่อยมาก
ไหนทำปอบหยิบปอบหยิบปอบหยิบ แน่แม่ใช่
ก็คือเวลาใครร้องไห้ในกองเราก็จะช่วยกันปลอบกันแบบว่าเออเอาเหรอ
คนละปอบคนละปอบคนละปอบอันนั้นอันนั้นปอบแบบปลอบใจ
อ๋อปลอบใจรับรองเลยว่าขำกันทั้งปีแน่นอน
อืม
คือขำจากการดูในครั้งนี้แล้วก็จะได้แบบเวลานึกถึงเรื่องนี้ก็จะได้แบบว่าเอออาจจะมีเรื่องเครียดแล้วอุ้ยนึกถึงเรื่องปอบอุ้ยได้หัวเราะได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เห็นหน้าพี่ลุงก็ฮาแล้ว
อ่ะ หรือเครียดนะคะ
ก็ปีใหม่นี้นะครับใครที่ไม่ได้ไปไหนพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูครับรับรองว่าคุ้มแน่นอน พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
โอ้พี่ท่าอย่างเป๊ะ
โหพี่ เจ๋งอ่ะ
ก็พี่ใส่ใจตัวเองมาตั้งแต่ตอนเท่าน้อง และดื่มแอนลีน
อ่ะ เริ่มเลยไม่ต้องรอ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีน
แม่เสื้อเลอะต้องขึ้นประกวดแล้ว
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์และเปิดรสชาติใหม่ แบรนด์ซุปไก่สกัดใหม่รสซุปไก่และผักเติมประโยชน์ยกบ้าน
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
เนสกาแฟ Blend and Brew
รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน แบ็คเหรอ แม่ มีแบคทีเรีย
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี ใช้ Protex ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สะอาดกริบแม้ในซอกอาบเพื่อสุขภาพผิวที่ดี Protex
โดนมีดบาด ปาดปิดแผลขนาดเล็กด้วย Liquid Plus พลาสเตอร์กันน้ำชนิดทาจากญี่ปุ่น เพียงทาเบาๆ ฟิล์มเคลือบติดแน่น ป้องกันน้ำและเชื้อโรค ไม่แสบแผลเมื่อโดนน้ำ Love Love กันน้ำติดแน่น ทา Liquid Plus จากญี่ปุ่น
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส
กลับมาช่วงนี้นะครับ มีความสนุกมาให้ชมกันต่อไปดูกันเลยครับ
ละครลวงคืนนี้เล่นเกมกันแรงขึ้นค่ะคณิสอนแกล้งเล่นละครต่อที่บ้าน ทุกคนยังตามเกมเธอไปเรื่อยๆ วันเวลาเริ่มไม่เหลือใครแล้วค่ะ ยังฉากนี้แพมสุชานุชหอบดอกไม้มาเยี่ยมแหม่มวิชุดาถึงที่บ้าน หวังเป็นลูกสะใภ้เต็มตัว พอมาเจอการณัฐชาไม่วายมีเรื่องต้องปะทะฝีปากกันอีกแล้ว แต่ครั้งนี้การไม่ยอมด่ามาด่ากลับ แพมใช้ดอกไม้ฟาดเธอไม่หยุด แพมเอ่ยปากขออนุญาตก่อนถ่ายทำหลายรอบ ซึ่งการไฟเขียวลุยได้เลยค่ะ
ถึงตอนนี้ฉันจะยังไม่มีหลักฐาน แต่ยังไงสักวันคนที่โกหกก็ต้องโดนจับได้
ส่วนเกรซฮาร์เปอร์มาเบรกความตึงของทั้งคู่บอกเลยว่าสาวๆเรื่องนี้แซ่บจี๊ดกันทุกคนค่ะ
คือหนูไม่เคยแบบว่าไฟใครแรงขนาดนี้เลยนะ น่าจะครั้งแรกที่แบบว่าในเรื่องนี้นะคะ ที่ไฟแรงขนาดนี้ แล้วหนูเห็นหน้าพี่กาแล้วหนูไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเลยอะ
ไม่เป็นไร ต้องห้ามคิดว่าเป็นพี่สิให้คิดเป็นวันเวลา
มาลุ้นมวยค่ะ เหมือนแบบมายืนอยู่ข้างสังเวียนนะคะ
ฝากซีนที่เราบู๊ตบตีกันด้วยนะคะ
คืนนี้มารวมกันต่อเกมนี้ใครจะเก๋าเกมที่สุดห้ามพลาดนะคะ ใครคิดถึงผลงานของสาวแอนนากลึกส์อดใจรอก่อนนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวกำลังถ่ายทำละครเรื่องบ้านนางรำถูกใจสายดราม่าแน่นอน การันตีได้จากค่ายประภัสราโปรดักชั่น ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง เรื่องนี้แอนนาได้กลับมาร่วมงานกับลูกน้ำพาเมล่าอีกครั้ง หลังจากเคยแสดงด้วยกันมาในเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์ซึ่งเรื่องนั้นทั้งคู่หยุมหัวกันตลอด เจอหน้าไม่เคยพูดจากันดีๆใส่กัน แต่พอมาเรื่องนี้คาแรคเตอร์ต่างจากแบบเดิมคนละขั้วเลยค่ะ งานนี้ทั้งคู่ดีใจมาก พอรู้ว่าได้มาเล่นด้วยกันอีกครั้ง แถมเป็นบทที่รักกันดีอีกด้วย ยิ่งแฮปปี้เข้าไปอีกค่ะ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ พอเจอกันครั้งแรกหนูแบบพี่น้ำดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
ดีใจดีใจมาก
ใช่
เพราะจริงๆนะคือแบบพี่น้ำบอกกับหลาย ๆ คนเลยบอกว่า นางเอกรุ่นใหม่ที่พี่น้ำร่วมงานด้วย แล้วพี่น้ำมีความสุขมากที่สุด คือน้องแอนนา จริง ๆ ลูกจริง ๆ เขาตั้งใจทำงานทำการบ้านขยันแล้วเขามีสัมมาคารวะเขาน่ารักอะอย่างแอนนานี่พี่น้ำพี่น้ำพูดตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วลูก
ก็ตอนที่ถ่ายสาวน้อยก็คิดอยู่ว่าแบบเราจะได้แบบถ่ายแบบว่ารักกันบ้างไหม ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลย เรื่องนี้เป็นคนดีค่ะถึงจะเป็นคนดีที่ร้ายแต่ก็เป็นคนดีนะคะ
พี่น้ำเล่นแบบเป็นคนดีแบบดีจริง ๆ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเป็นน้าที่อบอุ่นจริง ๆ พอมองตาพอเล่นกันแบบเหมือนเล่นปิงปองอะค่ะ พอมองแล้วรู้สึกว่าแบบเอารู้สึกแล้วก็เชื่อจริง ๆ ว่านี่คือน้าของเราจริง ๆ
เคมีมันได้
แม่ลูกต้องมาแล้วค่ะ
ไม่ลูกต้องเข้านะคะ เรื่องหน้าช่องเจ็ดฝากไว้ด้วยนะคะ
ต้องมาแล้วค่ะ
เหลืออีกเพียงแค่ สอง อี พี เท่านั้นสำหรับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่นสอง จะได้รู้แล้วว่า Warrior คนไหนจะคว้าแชมป์เป็นคนที่ สอง และอยู่ในทีม master ท่านใด ซึ่งผู้จัดรายการอย่างมะตูมเตชินก็ยังตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ และล่าสุดมะตูมไปเจอกับหนิงปณิตาในงานตลาดอ้ำๆก็เลยเอ่ยปากชวนพี่สาวในฐานะที่เคยเป็น master ของรายการนี้ในซีซั่นแรก ให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันในรอบ final แต่สองเพื่อนซี้มาเจอกันทั้งทีมีเรื่องเมาเรื่องแซวกันสนุกค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเอ่อต้องถามก่อนว่ารอบ final เนี่ยจะมี master จากซีซั่นหนึ่งมาเป็นกรรมการให้ไหม
กำลังกำลังเปลี่ยนตั๋วอยู่
นี่ถามพี่หนิงดีกว่าว่ากระแสเป็นยังไงบ้างจากหนึ่งถึงสอง
ก็คือกระแสดีมากแล้วก็รายการสนุกมากชื่นชมกับมะตูมที่แบบว่าเก่งมากบอกแล้วว่าน้องคนนี้จะทำงานได้เก่งมากๆ
อ่ะ อ่ะ
แล้วเขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดีมากๆ
เอาความอ่ะงั้นก็เอาความจริงเลย
แต่ถ้าตอบแบบมาสเตอร์หนิงก็บอกว่าก็ยังไม่เห็นมี master คนไหนสู้มาสเตอร์หนิงได้เลยนะคะ ฉะนั้นซีซั่นหน้าก็เอา master ที่ชนะมาตีกับมาสเตอร์หนิงแล้วกันค่ะ
เขาบอกว่า All Star มีคนเรียกร้องให้ master หนิงปณิตากลับมาเจอกับใครสักคนหนึ่งในซีซั่นนี้ คุณสู้เขาได้เหรอฮะ แต่ต้องยอมรับว่าซีซั่นที่แล้วอ่ะเขาปูไว้ดี หมายถึงตัว warrior ก็เก่ง ตัว master ก็จริงจังอะไรอย่างเงี้ย พอมาซีซั่นสองทุกคนเขาดูจากซีซั่นหนึ่งมา คือจริงๆอ่ะ master เขาต้องทำการบ้านกันเนาะเขาต้องดูว่าอุ๊ยหนิงเล่นไว้แบบนี้ต้องใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย ฝากด้วยละกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมถ่ายทอดนะฮะทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ฝากติดตาม The Social Warrior รอบ final แล้วมาลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะคนที่ สอง ของประเทศไทยที่ได้คว้ารางวัลเงินสด หนึ่งล้านบาทครับ
นับถอยหลังอีก สอง วันแฟนคลับวัยรุ่นยุค แปดสิบ พร้อมกันไหมเอ่ย กับศิลปินระดับตำนานอย่างวง The Palace ปูอัญชลี จิ๊บวสุ จี๊ดสุนทร ต้นวงศกร สายชนระดมกิจ สันพีรสันติ เต้ยรณภพ จืดมนตรี พร้อมด้วยโอชัยรัตน์และยังมีนักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี หนุ่มเสียงดี entertain เก่งอ้นอัครวัฒน์เตรียมมามอบความสนุกให้แฟนๆ ในเจ็ดสีคอนเสิร์ต Festival at Paradise Park ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ งานนี้พี่ๆทุกคนซักซ้อมและพร้อมสุดๆที่จะขึ้นโชว์ พร้อมบอกว่าใครไม่มาพลาดจริงๆนำเพลงฮิตในตำนานและเพลงดังที่ทุกคนร้องตามได้แน่นอนมาให้ฟังแบบจุกๆไปเลยค่ะ
ตื่นเต้นอยากเล่นแล้วเล่นเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ได้เออ
อยากเล่นเต็มที่แล้ว พร้อมแล้ว เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี เรียกร้องเหลือเกิน
ใช่เราก็อยากให้ทุกคนตื่นเต้นเหมือนกับเรานะคะเพราะว่าเราจะได้ฟังเพลงแบบยุคที่เรามีความสุขด้วยกันแล้วเพลงเราไม่มีแก่มีแต่เก่าแต่เก่าก็ยิ่งเก่ายิ่งมีของมีค่าหาฟังยากแล้วก็ได้แบบ original มาลองเราจะมีเพลงอะไร ต้องฟังดูแล้วต้องรอวันนั้นแหละ
สนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอน
อ่ามีความสุขแน่นอน
นอกจากจะร้องเพลงข้างบนเวทีแล้วเราจะลงมาแจกกอดข้างล่างด้วย
เฮ้ยแจกกอด
กอดแจกกอดนะ
พี่จูบเลยแล้วกัน
จุ๊บจุ๊บ
แล้วถ้าเกิดข้างล่างก็จะขอเต้นรำด้วยได้ไหม
เต้นรำด้วย
สบายเลยครับ
ไอ้เรื่องนี้สบายอยู่แล้วไม่เต้นเราเต้นเองเราเต้นเราชวนเต้นเลย
มาร้องเพลงด้วยกันมา สนุกสนานด้วยกันมาดิ้นด้วยกันมาเป็นส่วนหนึ่งของเจ็ดสีคอนเสิร์ต fest
เอาอย่างนี้แล้วกันว่าที่เราจะเล่นเนี่ยเพลงเพลงที่เราจะเล่นเนี่ยคือได้หลายยุคเลย ไม่อยากบอกว่าเราจะเล่นยุคอะไรไม่ใช่เฉพาะยุคเรานะคะขอโทษนะคะวัยรุ่นอายเลยนะจ๊ะ
ระดับครอบครัวนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับชวนคุณลูกมาบอกเฮ้ยอยากมาฟังไหมว่าสมัยพ่อแม่เนี่ยปิ๊งกันจีบกันเนี่ยใช้เพลงอะไรแบบไหนยังไง
เสาร์นี้นะครับสิบสามธันวาคม
เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วรีบมาจับจองที่นั่งในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ที่ Paradise Park ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีงานนี้เข้าชมฟรีนะคะส่วนใครไม่ได้มาก็เปิดหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ชมกันสดๆได้เลยหรือจะทางออนไลน์ บักกะบู ดอท ที วี และโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube TikTok ซี เอส เจ็ด เอช ดี ค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คือแกอยากเห็นฉันตายใช่ไหม ใช่ ฉันอยากเห็นคุณตาย แต่มันไม่สะสมกับสิ่งที่คุณเคยทำไว้เลย แกนี่มันเลือดเย็นจริงๆเลยนะ
กับคนอย่างคุณ ฉันทำได้มากกว่านี้อีกค่ะ
สุขภาพอนามัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใส ย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่าพลเมืองที่แข็งแรง ย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระพันปีปกเกล้า ปวงไทย เสด็จสู่สวรรคาลัย ลับแล้ว พระสถิตในดวงใจ ทวยราช มิ่งขวัญทะเพลิดแพร้ว สถิตฟ้าบารมี สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับยูโรยศวรรษและการณัฐชาในละครชุดลวง ต่อด้วยละครชุดพริกกับเกลือค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
รักที่ให้เธอ เป็นแค่ภาพลวงตาอย่าติดใจ กับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเธอ อีกไม่นานเกมต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง เพราะฉันรักเธอ ยิ่งเข้าใกล้เธอ ก็ยิ่งหวั่นไหวต้องตัดใจ อย่าไปคิดจะผูกพันเป็นแค่เกม อีกไม่นานมันต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ทำร้ เธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองเพราะฉันรักเธอ
สนับสนุนโดย ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขอบคุณคนไทยที่ไม่ให้เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่ง จากสสส
เรื่องคนไข้อะน่าจะหมดสติเองในอ่างอาบน้ำเพราะว่าตามร่างกายก็มีแค่รอยฟกช้ำที่ท้ายทอยค่ะ
ถ้าคุณลองปล่อยเรื่องบางเรื่อง ทุกอย่างมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ
ฉันให้อภัยแม่คุณเหมือนที่คุณพูดไม่ได้หรอกคุณคิม
ผมจะชดเชยทุกอย่างให้คุณเอง ให้ผมเป็นคนไถ่โทษทั้งหมดนะ
เป็นเพราะคุณ ทำให้ฉันต้องเข้มแข็งแบบที่แม่สอนไว้
เธอ